ตัว Paper Eject อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่านะครับให้ตัวฟอร์มมันเลื่อนฉีกกระดาษตรงนี้นะครับผม ขั้นแรกนะครับเรา กดที่เมนูนี้นะครับ อันนี้สำหรับในกรณีเครื่อง แอล คิว สองศูนย์เก้าศูนย์ ทู ห้าเก้าศูนย์ ทู นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ทุกกรณี กดสองปุ่มนี้นะครับค้างนะครับ เครื่องมันก็จะปริ้น ตัว config ของเครื่องมานะครับ ทีนี้ให้เรากดตัว item นะครับ item ลูกศรลงนะครับ กดลงไปเรื่อยๆนะครับ item ลูกศรลงกดในที่นี้มันก็จะแสดงสถานะนะครับ การตั้งค่าของเครื่องนะครับ ทุกรายการนะครับ ในที่นี้เราจะเลื่อนไปหาคำว่า เลื่อนฉีกกระดาษอัตโนมัตินะครับ อ่าเลื่อนฉีกกระดาษอัตโนมัติ สถานะมันคือไม่เลื่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นเลื่อนโดยการกดปุ่มเซตนะครับหนึ่งครั้ง อ่า ทีนี้เราได้เลื่อนฉีกกระดาษอัตโนมัติแบบเลื่อนแล้วนะครับ ตอนแรกไม่เลื่อนนะครับ อ่า ทีนี้วิธีการเซฟค่านะครับ ก็กดปุ่มที่สองปุ่มนี้นะครับ อ่า ทีนี้ก็เซฟค่าเรียบร้อยครับ ปิดเครื่องยังไงค่ามันก็จำครับ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเขาจะเลื่อนให้เราฉีก อ่า เห็นไหมครับ อันนี้คือการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ เสร็จสมบูรณ์เราก็สามารถฉีกได้เลย อย่างนี้นะครับ ใครมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานเครื่อง Dot Matrix นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ